สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สัตว์โลกไม่ลับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของสัตว์ที่น่ารักที่สุด และขี้เล่นที่สุดในโลก นั่นก็คือ นากค่ะ
โห นากเหรอน้องฝัน แค่เห็นก็รู้สึกอยากเข้าไปเล่นด้วยแล้วครับ พวกมันดูฉลาดและขี้เล่นมากๆเลยนะ แล้วความฉลาดของพวกมันนี่อยู่ในระดับไหนครับ เหมือนกับหมาหรือแมวที่เราเลี้ยงหรือเปล่า
ความฉลาดของพวกมันนี่อยู่ในระดับที่น่าทึ่งเลยค่ะพี่ภูผา เพราะว่านากบางสายพันธุ์ไม่ได้แค่ใช้ชีวิตในน้ำ แต่ยังเป็นนักใช้เครื่องมือตัวยงเลยค่ะ พวกมันจะเก็บก้อนหินที่เหมาะสมไว้บนท้องขณะลอยน้ำ แล้วใช้หินก้อนนั้น ทุบเปลือกหอยหรือหอยเม่นให้แตก เพื่อกินเนื้อที่อยู่ข้างในค่ะ เป็นพฤติกรรมที่แสดงถึงสติปัญญา และการวางแผนที่สูงมากในสัตว์ค่ะ
โอ้โห เหมือนมีอุปกรณ์ครัวส่วนตัวเลยนะครับเนี่ย และพวกมันต้องทำความสะอาดขนบ่อยๆไหมครับ พี่เห็นพวกมันชอบเลียขนตัวเองอยู่บ่อย
ต้องทำบ่อยมาก ๆ เลยค่ะพี่ภูผา เพราะขนของนากคือเกราะป้องกันความหนาวที่สำคัญที่สุดของพวกมันค่ะ ขนของนากมีความหนาแน่นสูงถึง หนึ่ง ล้านเส้นต่อตารางนิ้ว ซึ่งหนาแน่นกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำชนิดอื่นหลายเท่า ขนที่หนาแน่นขนาดนี้ทำหน้าที่กักเก็บอากาศไว้ข้างใน ทำให้ร่างกายของนากอบอุ่นและแห้งอยู่เสมอ และทำให้พวกมันสามารถทนทานต่ออุณหภูมิน้ำที่หนาวเย็นจัดได้ค่ะ และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกมันต้องหมั่นดูแลทำความสะอาดขนอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เกราะธรรมชาตินี้ยังคงใช้งานได้ดีอยู่เสมอค่ะ
ๆ อือหือ ขนเป็นล้านเส้นเลยเหรอครับ แบบนี้สงสัยว่าถ้าตัวใหญ่ขึ้น ขนจะเยอะกว่านี้อีกใช่ไหมครับ แล้วพวกมันอยู่เป็นกลุ่มหรือตัวเดียวครับ ผมเห็นในสารคดีว่าพวกมันชอบอยู่ด้วยกันเยอะ
นากเป็นสัตว์สังคมที่รักพวกพ้องมาก ๆ เลยค่ะพี่ภูผา พวกมันใช้ชีวิตอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ที่เรียกว่าแพหรือ rafting ค่ะ บางครั้งเวลาที่พวกมันนอนหลับในน้ำ พวกมันจะจับมือกันเป็นวงกลม เป็นแพ เพื่อไม่ให้สมาชิกในกลุ่มลอยห่างจากกันไปตามกระแสน้ำค่ะ เป็นภาพที่น่ารักและแสดงถึงความผูกพันในสังคมของพวกมันมาก ๆ เลย
ๆ โอ้โห จับมือกันตอนนอนด้วย น่ารักจริงๆ แล้วนากในแต่ละสายพันธุ์เหมือนกันหมดไหมครับ
ไม่เหมือนกันเลยค่ะพี่ภูผา นากมีหลายสายพันธุ์ทั่วโลก ตั้งแต่นากเล็กเล็บสั้นที่มีขนาดเล็กที่สุด และนากใหญ่ขนเรียบที่มีขนาดใหญ่กว่า ไปจนถึงนากทะเลที่มีชีวิตอยู่ในมหาสมุทรน้ำเย็นจัด แม้ว่าจะมีลักษณะแตกต่างกัน แต่พวกมันล้วนมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ล่าที่ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศในแหล่งน้ำค่ะ เพราะพวกมันจะช่วยควบคุมประชากรปลา หอย หรือสัตว์น้ำชนิดอื่น ๆ
ฟังดูมีประโยชน์ต่อโลกเรามากๆเลยนะครับ แล้วตอนนี้พวกมันยังปลอดภัยดีไหมครับ หรือว่ามีภัยอะไรมารุกรานพวกมันบ้าง
น่าเศร้าที่พวกมันกำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่รุนแรงเลยค่ะพี่ภูผา มลภาวะทางน้ำจากสารเคมี และขยะพลาสติก การสูญเสียถิ่นที่อยู่ และการล่าเพื่อเอาขนในบางพื้นที่ทำให้จำนวนประชากรของนากลดลงอย่างน่าเป็นห่วงเลยค่ะ
โอ้โห น่าเป็นห่วงจริงๆครับ แล้วเราจะช่วยให้พวกมันปลอดภัยได้ยังไงบ้างครับ
เราสามารถช่วยได้โดยการร่วมมือกันรักษาแหล่งน้ำให้สะอาด ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง และสนับสนุนองค์กรที่ทำงานเพื่ออนุรักษ์นากค่ะ เพราะการมีนากอยู่ในระบบนิเวศ คือสัญญาณบ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ของแหล่งน้ำนั้นๆ เลยนะคะ
ผมนี่อยากจะออกไปช่วยทำความสะอาดแม่น้ำเลยครับ จะได้ให้นากมีบ้านที่สะอาดและปลอดภัย
ใช่แล้วค่ะพี่ภูผา แต่ไม่ต้องถึงขั้นทำความสะอาดแม่น้ำหรอกนะคะ แค่เราทุกคนช่วยกันดูแลแม่น้ำโดยการไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ แค่นี้ก็ถือว่าช่วยดูแลบ้านให้กับนากแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องนาก สัตว์ที่น่ารักขนาดนี้ ตอนหน้าสัตว์โลกไม่ลับจะนำสัตว์ไหนมาเล่าต่อ ติดตามพวกเราได้ในสัตว์โลกไม่ลับนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ